สงฆ์วัดปัญญานันทาราม เจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษดิ์พระอารามหลวงผู้รับใบอนุญาตจัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลด้วยความเคารพครับ ลำดับต่อไปขอเมตตาพระคุณหลวงพ่อได้เป็นประธานมอบใบประกาศนียบัตรสำเร็จการศึกษาและก็รับการรายงานผลสำเร็จทางการศึกษาจากท่านพระอาจารย์พระมหาสมพงษ์ จันทธรรมโมเจ้าคณะตำบลคลองหกผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลและขออนุญาตเบิกตัวผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับใบประกาศนียบัตรเป็นหนังสือไปครับ ด้วยความเคารพครับ
พระราชวัชรธรรมภาณี ประธานสงฆ์วัดปัญญานันทาราม เจ้าวาดวัดชลประทานรังสฤษดิ์พระอารามหลวง กระผมพระมหาสมพงษ์กันตธรรมโม ผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลแผนกสามัญศึกษาวัดปัญญานันทาราม คณะพระอาจารย์ทุกรูปและคณะคุณครูผู้สอน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในโอกาสที่หลวงพ่อให้ความเมตตามาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่สามเณรผู้เรียนสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกในวันนี้ ผมขอโอกาสกล่าวรายงานพอสังเขป เพื่อความกระจ่างแก่ญาติโยมที่ประชุมอยู่ณที่แห่งนี้ว่า โรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลแผนกสามัญศึกษา เกิดขึ้นโดยเจตนาอันแน่วแน่และแรงกล้าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวัชรธรรมภาณี ประธานสงฆ์วัดปัญญานันทารามผู้จัดการโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลแผนกสามัญศึกษา ที่มุ่งมั่นจะทำนุบำรุงเด็กชายผู้มีใจฝึก ศึกษาและพัฒนาตนสู่ความเป็นสมณะที่ดีและงดงามตามรอยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระศาสดาของพระพุทธศาสนา ให้ได้มีโอกาสเล่าเรียนวิชาความรู้ ทั้งสายสามัญไปพร้อมๆกับการเรียนนักธรรมและบาลี พร้อมกับการครองเพศ ของสมณะประกอบด้วยวัดปฏิบัติเยี่ยงพระภิกษุ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนและบ่มเพาะคุณลักษณะพึงประสงค์ แสดงถึงอัตลักษณ์ของสามเณรที่สามารถพึ่งตนเองได้ และเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ มาแล้วรวมเป็นระยะเวลา สิบหก ปี ผลสัมฤทธิ์การ เป็นที่น่าพอใจณวันนี้มีสามเณรสำเร็จการศึกษาภาคบังคับสายสามัญศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจำนวนห้ารูป ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เอ่อปีที่หกจำ จำนวนสิบรูป ทุกรูปสอบได้นักธรรมชั้นตรี ชั้นโทและนักธรรมชั้นเอก ตามความสามารถของแต่ละบุคคล ผลสำเร็จของสามเณรครั้งนี้ขออนุญาตเรียนว่าเป็นผลจากการเอาใจใส่ทุ่มเท เสียสละและจิตอาสาของพระอาจารย์ทุกๆรูป คุณครูผู้สอนทุกๆท่าน ซึ่งมีค่าแก่การประกาศขอบคุณไว้ณที่นี้ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขออาราธนาหลวงพ่อได้มอบประกาศนียบัตรแก่สามเณรทั้งสิบห้ารูป ขอกราบอาราธนาครับ
ตัวและคำแนะนำผู้สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามจำนวนห้ารูปและผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หกจำนวนสิบรูปดังต่อไปนี้ สามเณรภูมิวิทย์ภูบาล สามเณรอนันตโชคอ่อนละมูล สามเณรกฤษดาหานโกย สามเณรสรศักดิ์
จบปริญญาตรีนะ
มีถม สามเณรนันทพัฒน์แซ่เดียว และผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หกจำนวนสิบรูป สามเณรธนพัฒน์ภูแสน สามเณรอมรินทร์สุจริตจันทร์ สามเณรวัฒนพงษ์เตชะพล สามเณรกมลเจียงคง สามเณรเนติวัฒน์ละหาร
โอ้โหคุณ สำเร็จประโยชน์หลายอย่างนะคุณ
สามเณรธนนฤเดชสมุนโอด สามเณรญาณกรเผ่าโพ สามเณรสุรเดชคุ้มทรัพย์ สามเณรเดชนักรบ สามเณรปฏิพัฒน์ศรีสังวร กราบขอบพระคุณในเมตตาพระคุณหลวงพ่อนะครับ